ตอนที่ 20 ตอนสำนักเต๋าของข้ามีคุณธรรมมากพอ
ว้าวศิษย์พี่ไปลักพาตัวสาวที่ไหนมาละเนี่ย ฮะ นางดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลยนะ นี่มันกายวิญญาณนี่
เอ๋นางน่าจะเป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ของเย่ฮาวหลานนะ
จุ๊ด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 ผู้ชายจางอี้นี่ร้ายไม่เบาเลยจริงๆ เออ ข้าเป็นแค่วิญญาณไร้เดียงสาที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร พวกเจ้าปล่อยข้าไปเถอะนะ แล้วไปจับเย่ฮาวหลาน
โอ้ ไหนๆก็มาแล้ว จะปล่อยกลับไปง่ายๆได้ยังไงเล่า เก็บเจ้าไว้ยังมีประโยชน์กว่า จะได้รีดถามข้อมูลของเย่ฮาวหลานด้วย ทำตัวดีๆล่ะ เข้าใจนะ
อะ เบาหน่อย โอ้เบาหน่อยสิ เจ้ากำลังทำให้ข้าเจ็บนะ
นี่
คุณชายจางอี้น่ะ เพราะนางสวยสินะ ท่านถึงยังเก็บนางเอาไว้น่ะ
ไม่มีทาง ข้าดูเป็นคนลามกขนาดนั้นเหรอ นี่ก็เพื่อหลักประกันความปลอดภัยของพวกเราไงล่ะ
ข้าได้ยินว่าผู้ชายบางคนมีรสนิยมแปลกประหลาด เช่นเห็นเป็นเพศตรงข้าม เช่น เห็นเป็นเพศตรงข้ามก็จะเอาหมด แม้แต่ผีสางก็ไม่เว้น
พอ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 หยุดความคิดไว้แค่นั้นแหละ พวกเจ้ารีบไปจากที่นี่กันเถอะ วันนี้มีความโกลาหลครั้งใหญ่ หลายๆคนข้างนอกคงจะตื่นตระหนกกันแน่
ฮึต้องจากลากันแล้วสินะ ไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกเมื่อไหร่ ยื่นนิ้วมือของท่านออกมาสิ ข้าจะประทับความทรงจำให้
จะทำอะไรนะ่ะเล่นเป็นเด็กๆไปได้ จะทำอะไรนะ่ะเล่นเป็นเด็กๆไปได้นะเจ้าเนี่ย ดูเหมือนว่าเฉินเสี่ยวกุ้ยจะเป็นอีกคนที่ชอบข้าสินะ
ง่ำข้าจะทำให้ท่านจดจำข้าตลอดไป
โอ้โอ้
เพื่อให้ท่านตระหนักได้ว่าข้าไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น
พระเจ้าจะเป็นหมาหรือไง อยากให้ข้าจดจำก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องกัดไม่เล่า
ฮึข้าก็อยากสร้างความประทับใจให้กับศิษย์พี่ใหญ่ด้วยเหมือนกัน
เอ๊ะเดี๋ยวสิ พวกเจ้าไม่ใช่มนุษย์กันแล้วเหรอ
วุ่นวายกันจริงๆ คุณชายจางไว้พบกันใหม่นะ หวังว่าท่านจะไม่ลืมข้านะ
ข้าจะลืมได้ยังไงกันล่ะ
ศิษย์พี่ตัวแสบ
ไว้พบกันใหม่นะ เฉินเสี่ยวกุ้ย วันต่อมาที่สำนักเต๋า
ยินดีต้อนรับกลับมาศิษย์พี่ใหญ่ พี่ใหญ่สามารถชิงโลหิตของราชาอนารยชนมาได้ด้วย เฉินวี่ลู่เอี้ยนมีเสน่ห์ไร้ขีดจำกัด
<laughs> นี่พวกเจ้าจะเกลืออะไรกันขนาดนี้ละเนี่ย
ชิก็เพราะท่านไม่ใช่หรือไงที่สอนให้พวกนางทำแบบนั้นเชียร์ลีดเดอร์อะไรแบบนั้นน่ะ ไหนจะสนับสนุนให้พวกนางใส่กระโปรงสั้นๆตอนเต้นอีก เราศิษย์พี่ทั้งหลายครั้งนี้ข้าได้รับสมบัติมามากมายข้าจะแจกจ่ายให้กับพวกท่านทุกๆคนเลยนะ นี่มันการซื้อใจคนชัดๆศิษย์น้องเฉินอี้นี่ใจดีจริงๆเลยก่อนหน้านี้ข้าเข้าใจศิษย์น้องเฉินอี้ผิดไปจริงๆขอบคุณนะศิษย์น้องเฉินอี้
จางอี้แห่งสำนักเต๋าอยู่ที่ไหนเอาชีวิตลูกชายข้าคืนมา จางอี้เจ้าจะเอาสมบัติแดนต้องห้ามข้าไม่ว่าเลยแต่ทำไมต้องมาทำร้ายลูกชายข้าด้วย รองประมุขเผ่ามังกรหลงป่าเชียน จางอี้คิดไปถึงละสิว่าข้าจะรอดกลับมาได้นะ ฟุบ โอ้โหเจ้ฮาวหลานเจ้านี่ทนทายาทพอๆกับแมลงสาบเลยนะ แล้วยังทักษะแสดงละครยังดีขึ้นมากอีกด้วยนะ <laughs> ใครคือผู้ที่ฆ่าหลงเทียนอี้เจ้าน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนี่ ยังปากแข็งมีหลักฐานกองเป็นภูเขาว่าเจ้าคือคนฆ่าต้องขอบคุณที่ข้าเสี่ยงอันตรายเพื่อนำร่างของหลงเทียนอี้ออกมาพิสูจน์เฮ้ยจางอี้ข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต
กล้าดียังไงมาทำร้ายลูกศิษย์ของข้า
เอ๊ะ อะนั่นอาจารย์นี่
อสรพิษเผ่ามังกรกล้าดียังไงมาทำตัวอวดดีที่นี่
เป็นดาบที่ว่องไวจริงๆนางเซียนผู้ไร้ความปราณีลูกศิษย์ของเจ้าสังหารลูกชายข้าเจ้าที่จะปกป้องมันหรือ <laughs> ถ้าเผ่ามังกรและสำนักเต๋าบาดหมางกันคงสนุกน่าดู
นี่เจ้า
ไม่เป็นไรท่านอาจารย์ข้าจะอธิบายเองข้าไม่ผิดข้าไม่กลัวอยู่แล้ว นี่คือหินบันทึกภาพข้าใช้มันบันทึกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นก้อนหินธรรมดาที่เสกคาถาใส่เข้าไป สิ่งนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าข้าบริสุทธิ์ เย่ฮาวหรานตั้งหากที่ใช้ร่างกายของหลงเทียนอี้เป็นเกราะป้องกัน จนเขาถึงแก่ชีวิต ไร้สาระนะ สถานการณ์ตอนนั้นมันวุ่นวายจะตายเจ้าจะบันทึกไว้ได้ยังไง โอ้ เผชิญหน้ากับคนเหลี่ยมอย่างเจ้าเนี่ยข้าต้องระมัดระวังไว้หน่อยสิ อย่าลืมว่าเสวียจีของเจ้าอยู่ในถุงเชียนคุณของข้านะนางสามารถบอกความจริงทุกอย่างให้ฟังได้นะ
ข้าขอถามอะไรหน่อยเย่ฮาวหลานเจ้าเคยเป็นห่วงข้าบ้างไหม สักนิดนึงน่ะ การมาครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่มาช่วยข้าหรือมาแก้แค้นจางอี้กันล่ะ
เอ๊ะ เสียจีสนใจเรื่องความรู้สึกของข้าที่มีต่อนางขนาดนี้เลยเหรอ ในช่วงไม่กี่ปีที่อยู่ร่วมกันมานางไม่เปลี่ยนไปเลย6 ปีก่อน เสียจี นี่จะตามข้าไปถึงไหนเนี่ย
เพราะข้าชอบเด็กอย่างเจ้าไงโดยเฉพาะกลิ่นเลือดของเจ้ามันดีต่อใจข้ามาก ข้าอยู่ตรงไหนของหัวใจเจ้าล่ะหึ เรียกข้าว่าพี่สาวสิและข้าจะคอยช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
ไม่จำเป็นข้าอยากแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวข้าเอง <laughs> บ้าเอ้ย ไหลดันเคล็ดตอนผ่าไม้เสียได้
<laughs> เจ้าไม่อาจเอาชนะความเจ็บปวดด้วยวิธีทั่วไปได้หรอกนะ ข้าจะช่วยรักษาให้ ต่อไปก็มาฝึกกับข้าและเจ้าจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งของสำนักสวรรค์
ขอบคุณเสียจีในเมื่อท่านอยากรู้ ข้าก็จะบอกให้ ครั้งนี้ ข้ามาเพื่อช่วยเจ้า <laughs> สำหรับข้าท่านเป็นพี่สาวที่ดีที่สุดมาตลอด
พี่สาวเหรอ สำหรับเขาแล้วข้าคือพี่สาวงั้นสินะ สำหรับเย่ฮาวหลาน ข้ารู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกับเขาจริงๆแต่กับจางอี้ มันพิเศษกว่านั้น
โอ้ยไอหัวขโมยเย่ฮาวหลานกล้าได้ยังไงมาลักพาตัวผู้หญิงของข้าไม่สิแย่งถุงเชียนคุณของข้าต่างหากเล่า
ไอ้เจ้าบ้านั่นเลวทรามจริงๆเลยกล้ามาแย่งของนี่ของพี่ใหญ่ไปได้ยังไง
จางอี้ดูเหมือนจะสนใจผู้หญิงในกระเป๋านั่นมากกว่ากระเป๋าของข้าอีกนะ เจ้าเด็กบ้านี่เพื่อประโยชน์สูงสุดของเขาถึงให้เอากระเป๋าเชียนคุณไปเพื่อป้องกันตัว แต่ดันไปเก็บผีเสื้อมาแบบนี้และจะฝึกหัวใจแห่งเต่าให้สำเร็จได้ยังไงอีสักหน่อยไปสิทธิ์ป้านี่ การที่เย่ฮาวหลานทำตัวเช่นนั้นแสดงว่าเขาคือผู้ร้ายที่สังหารลูกชายข้าจริงสินะ จะปล่อยหนีรอดไปไม่ได้ ท่านพ่อ อ้าวเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ ค่อยๆนะไม่ต้องกลัวแล้วเจ้ายังไม่ตายกันเหรอ เพื่อชีวิตรอดของข้าข้าถูกบีบให้ต้องแกล้งตายตอนนี้ร่างกายของข้าฟื้นตัวขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้ว เย่ฮาวหลานคนนั้นจงใจหลอกข้าจัดการกับจางอี้ในก่อนหน้านี้ บัดซบนั่นไปตามตัวมันมารับบทลงโทษกันเถอะ ตามไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับในเมื่อพวกท่านยังอยู่ที่นี่ตรงนี้ เรามาสะสางบัญชีเรื่องตะกี้กันก่อนเถอะ เย่ฮาวหลานไม่ได้รวยขนาดนั้นแค่สองคนนี้สิเป็นถึงคนระดับสูง หลวงเทียนอี้ก่อนหน้านี้เจ้าจะหาเรื่องข้าและยังจะพยายามจะฆ่าข้าอีก พวกท่านจะชดเชยความเสียหายทางจิตใจของข้ายังไงล่ะจะบ้าหรือไงความเสียหายทางจิตใจอะไรของเจ้าน่ะฮะ <laughs> ไอ้หนูระวังไว้เถอะตอนนี้ข้าสามารถสะบัน สำนักเต๋าของเจ้าให้แหลกได้เลยนะ
พูดจาระวังปากหน่อย
สำนักเต๋าข้าได้หยามไม่ได้ ยึดถือคุณธรรมและความถูกต้องเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> ศิษย์พี่เย่เหยาถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดดีๆสิครับจะชักดาบใส่กันทำไมเล่า <laughs> งั้นก็อย่ามัวพ่นวาจาไร้สาระใจข้าทำขวัญมาเสีย
ใช่รีบๆใจมา
เผ่ามังกรต้องซื่อสัตย์จริงใจสิมิเช่นนั้นคงไม่สง่างามนะ
ดูดเลือดมังกรขูดเอ็นมังกร
<laughs>
มองสมบัติทั้งหมดที่ติดตัวมาเสียดี
ดีนะเหรอสำนักเต๋าที่ขึ้นชื่อว่ามีคุณธรรม ท่านพ่อถ้าเราไม่ยอมข้าเกรงว่าแม้แต่ชีวิตก็จะไม่เหลือกลับออกไปนะ